สวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะมื้อนี้นะคะนกก็ อ่า สิพามาเฮ็ด สมุนไพรนะคะเพื่อเก็บ อ่าไว้ ไว้กินแล้วก็ไว้บำรุงร่างกาย แบบโดนๆนะคะเนาะแบบโดนๆหรือแบบนานๆนะคะถ้าบอกเป็นภาษากลางนะคะเนาะ อันนี้นกก็สิพามาเฮ็ด อ่าเขาเอิ้นว่ากล้วยน้ำผึ้งนะคะกล้วยน้ำผึ้งนะคะ กล้วยนี่นกบ่ใส่กล้วยน้ำว้านะคะนกบ่ใส่กล้วยหอมนะคะแต่นกสิใส่กล้วยนพเก้านี่ค่ะ กล้วยนพเก้าก็สิเป็นลักษณะจังซี่นะคะ กล้วยนพเก้านี่ค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้กล้วยนพเก้า เฮาเฮาก็ เตรียมกล้วยนพเก้านะคะแล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้ง ถ้าขวดนี้นะคะขวดนี้มันจะออกแบบดำๆจักหน่อย อันนี้มัน เป็นน้ำผึ้งปีห้าสองแล้วค่ะอันนี้ของปีห้าสอง แต่ว่านกว่าสิใส่ขวดนี้นะคะแต่ว่าขวดนี้เนี่ยปีใดนกบ่แน่ใจนะคะเนาะ ตอนสมัยตะกี้นกอ่า ให้คนงานนะคะ พอดีนกเห็นห้างเข้าเจ้าเนาะนกก็เลยให้คนงาน อ่าปีนขึ้นไปแล้วก็ เก็บห้างออกมาแต่ว่าช่วงช่วงในปีนั้นมันน่าจะเป็นปี ปีใดนกก็บ่แน่ใจนะคะแต่ว่าถามมาโดนบ่โดนค่ะหลายปี เนาะ เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนกจะใส่ขวดจะใส่ขวดนี้ก่อนนะคะแต่ว่าขวดนี้ขวดนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันอายุหลาย นี่ค่ะอันที่เฮาสิเตรียมก็คือหนึ่ง กล้วยเด้อค่ะ เฮาก็ต้องปอกกล้วย ใส่ในอ่า โหลที่เฮาเตรียมไว้เฮาล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะ โหลที่เราล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนกล้างเตรียมไว้แต่เมื่อวานนี่ค่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเฮา มาปอกกล้วยกันเลยนะคะ กล้วยนพเก้านี่ค่ะคือว่า สังเกตได้เลยค่ะ มันสิติดกันเป็นผืดเลยนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหน้าแปดหลังหกเลยค่ะเนาะเพราะว่าของเขามันจะเป็นลักษณะจังสี่เลยค่ะ อันเนี้ย อันนี้กล้วยนพเก้า นี่ค่ะเดี๋ยวเบิ้งนะคะ เดี๋ยวว่าเขาสิแกะออกมาวิธีใดดี มันก็สิแกะคือๆกันนี่แหละมั้งนกว่า <laughs> แต่ว่าเนื้อเนื้อของเขามันสิเป็นแบบใดแค่นั้นนะคะ อ๋อ เนื้อของเขามันก็เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ต้องไปแต่งอหย่างเลยนะคะนี่เขาแกะแล้วเขาก็ใส่ในโหลเลยค่ะ แล้วเขาก็ต้อง เอาน้ำผึ้งใส่ที่หลัง แต่ว่า อ่า นกที่ใส่ ใส่กล้วยนพเก้าแค่นั้นปกติแล้วเขาก็ที่ใส่เป็นพวก เอ่อกล้วยน้ำว้าจังสันไหมจ๊ะ แต่ว่ามื้อนี้ สิเฮ็ดเป็นกล้วยนพเก้าเลยค่ะ กล้วยนพเก้านกสิบอกเลยค่ะของเขาสิหอม หอมแบบ หอมน่ากินนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อืม อืมหอมค่ะ นี่ค่ะเขาก็สิแกะ ของเขามันสิติดติดกันเลยนะคะเนาะ มันแบบคล้ายๆก็ที่เขาเอิ้น อ่า กล้วยพนมกับกล้วยนพเก้านี่มันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าอันนั้นนกบ่แน่ใจนะคะแต่ว่าเนี่ยนกเอิ้นกล้วยนพเก้านพเก้าคือว่าเนี่ยเวลาเขาพนม มันน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะคะนกว่าเนาะ แต่นกก็บ่แน่ใจนะคะว่าผู้ใดสิเอิ้นแบบใด แต่ว่านกเอิ้นกล้วยนพเก้า นี่ค่ะ เนี่ย อืม หอมมากๆนกปล่อยให้เขางอมก่อนเด้อค่ะเพราะว่า อ่านกสีบ่เขาเอิ้นว่าหยัง สีบ่เอาตอนที่ว่าเปลือกเขามันยังเขียวอยู่ เขาเขาเอาเป็นแบบว่าเปลือกเปลือกเขาเหลือง เอาเป็นแบบเปลือกเหลืองๆเลยค่ะนี่ หอมค่ะหอมแห้ง โอ้ยนพเก้า โอ้เนี่ย อันใดที่ช้ำเนี่ยค่ะเฮาบ่เอาเฮาก็ตัดออกได้เลยค่ะเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วใส่ได้หมดเลยค่ะ ใส่ได้หมดทุกส่วน เพราะว่าเฮาปล่อยให้เขางอมนะคะ เพราะว่านกจะเอากล้วยงอมเฮ็ดนะคะ หอม นกจะเอากล้วยงอมเฮ็ดนะคะ ตอนนี้นะคะ สามทุ่มห้าสิบเก้านาทีเลยค่ะ อัน เสียง เขียดเสียงอันอึ้งอ้างเสียงอีหยังห้องเนี่ย ฝนตกเลยค่ะบ้านนกน่ะแม่นฝนตกค่ะ บ้านนี้เมืองนี้ฝนตกเลยค่ะ มื้อนี้ฝนตกมืดมือค่ะกบเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหว แต่ว่าตอนที่นกอัดคลิปเนี่ยตอนเนี่ยมันสามทุ่มกว่าค่ะเนาะ ตอนเนี่ยสามทุ่มกว่า นกก็ได้แกะไว้ก่อนนะคะเนาะเพราะว่า อ่านกนกอยากให้เห็นเนาะเวลา เนี่ยเฮาบิดออกมาจั่งซี้ก็ได้ค่ะเนาะแบบง่ายๆนะคะ ของเขามันสิติดเป็นพืดเลยนะคะเนาะเนี่ยเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน่วยลักษณะจั่งซี้ นะคะ นี่ค่ะ สรรพคุณนี่หลากหลายค่ะค่ะ นกสิบอกให้ กล้วยน้ำผึ้ง นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้อีกหวีหนึ่ง นี่ค่ะ เอาบีออกมาจั่งซี้ก็ได้เนี่ยก็ง่ายๆเนี่ยค่ะจะออกมาเป็นหน่วยจั่งซี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หอมค่ะ น้ำลายไหล น้ำลายไหลย้อนแบบกลิ่นกลิ่นของเขามันหอมนะคะ สรรพคุณหลากหลายเลยค่ะชะลอความแก่ อันเนี้ยย่างดีเลยค่ะแล้วก็อายุยืนอันนี้ก็ย่างดีเลยค่ะ ชะลอความแก่แล้วก็อายุยืน คำว่าอายุยืนนี่หมายถึงว่า มันมันบ่เป็นโรคเป็นภัยไหมค่ะเนาะบ่เป็นโรคเป็นภัย มันบ่เป็นโรคเป็นภัยเลยค่ะ อันนี้สุขภาพที่แข็งแรง นี่ค่ะ หอมแห้งค่ะกล้วยนพเก้าอ่ะแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดสูตรคือจั่งนกนี่ต้องปล่อยให้กล้วยงอมเด้อค่ะ ห้ามเอากล้วยดิบเด็ดขาด ชะลอความแก่อายุยืนค่ะ บ่เฒ่าง่ายค่ะเว้าซื่อว่าบ่เฒ่าง่าย ผู้ใดบ่อยากเฒ่าง่ายก็เฮ็ดเด้อค่ะ <laughs> ตอนนี้ฝนตกนกก็บ่ค่อยได้เข้าสวนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา นี่ค่ะ เราก็ได้อย่างนี้แล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นี่ค่ะ นกจะเอาหนึ่งห้องดูนะ นกจะห้องขึ้นให้เห็นชัดๆค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้จังซี่แล้วเราก็เทน้ำผึ้งใส่เลยค่ะ เราก็เอาน้ำผึ้งแท้เทใส่เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่นกจำ จำปีจำเดือนเขาเจ้าบ่ได้เลยค่ะว่าขวดนี้มันตั้งแต่ปีใดเนาะ เพราะว่าตอนสมัยนั้นนกก็ให้คนงาน ให้คนงานปีน ปีนขึ้น นี่ค่ะ สิเยิ้มเยิ้มเลยค่ะ เฮาเฮ็ดให้ได้อายุเด้อค่ะเฮ็ดให้ได้อายุ แล้วก็ ตักกิน ชะลอความแก่ แล้วก็สิมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่เป็นโรคบ่เป็นภัยค่ะ สังเกตเบิ่งบ่ค่ะว่าคนโบราณน่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นย่ารุ่นทวดนกอ่ะ มีแต่อายุหลายๆทั้งนั้นนะคะ ก็ย้อนว่านี่แหละเพิ่นกินของพวกนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องใส่ใส่ใส่น้ำผึ้งให้ให้ล้นเลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเดี๋ยว อืม แซ่บค่ะ ว่าสิบ่ใส่เอาใส่โลดดำก็บ่เป็นหยัง ที่น้ำผึ้งมันดำสีเข้มเนี่ยคือว่าอายุของเขามันหลายเด้อค่ะ อายุของเขามันหลาย อายุหลายนี่หมายถึงว่าการการการเก็บไหมคะการเก็บน้ำผึ้งของเขาอ่ะคืออายุมันเยอะ พออายุเป็นสิบสิบปีเสีย สีน้ำผึ้งอ่ะมันก็เปลี่ยนแล้วค่ะ สีน้ำผึ้งก็สิเปลี่ยนทันที ก็จะกลายเป็นออกสีออกน้ำตาลแบบน้ำตาลแบบใหม่ๆเลยนะคะ ประมาณนั้น มันจะออกแบบน้ำตาลใหม่ๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เห็นบ่ค่ะมันมันสิลอยโตเด้อค่ะนี่ สิลอยโตเลยเด้อค่ะเดี๋ยวลง นี่ค่ะเฮาก็เอา เนี่ยค่ะเห็นบ่ พอมันถึกน้ำผึ้งแล้วมันสิลอยโต เนี่ยค่ะเห็นบ่เนี่ยมันสิดัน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 ขึ้น เพราะว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งกับกล้วยมันบ่ทันอ่าเขาเอิ้นว่ามันบ่ทันได้กินกินโตกินเนื้อกัน ถ้าน้ำผึ้งกับกล้วย มันกินโตกินเนื้อกันแล้วมันก็สิเป็นเนื้อเดียวกันมันก็สิบ่ลอยโตขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เฮ็ดแล้วแล้วเราก็ปิดฝา นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ ทาให้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งมันให้น้ำผึ้งกินกล้วย ให้มันเป็นเขาเอิ้นว่าเป็น เป็นเนื้อเดียวกันน่ะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็สิ จมลงใส่กัน อืม น้ำผึ้งนะคะถ้าหลายๆปีเนี่ย โอ้ยรสชาติของเขาสิแบบ อืมแซ่บค่ะ กินเองเฮ็ดเองสะอาดเองสกปรกหูเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นแหละก็คือว่าประมาณนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือว่าแล้วแล้วค่ะ เรียบร้อย กล้วยนพเก้าน้ำผึ้งชะลอความแก่และก็คือว่าส่วนมากก็คือว่าสุขภาพร่างกายเฮาสิแข็งแรงนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะเป็นอีกหนึ่งสูตร เป็นอีกหนึ่งอ่าเขาเอิ้นว่า เป็นจะเอิ้นว่าสมุนไพรก็ได้หรือสิเอิ้นเป็นแบบว่าผลไม้ก็ได้ที่แบบว่า คือตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะกล้วยเนี่ย นกนกใหญ่ได้ก็เพราะกล้วยนะคะเนาะเพราะว่าแต่กี้แม่ก็เพิ่นสิหมกหมกข้าวใส่กล้วยให้นกกินนะคะเนี่ยก่อนคนสิใหญ่เนี่ยก็ต้องกินกล้วย สมัยแต่กี้บ่มีดอกค่ะว่าเขาเขาอิหยังดอกเขาอิหยังก็ซีรีหลอกซีรีแลกที่ว่าสิให้เด็กน้อยกินเนาะส่วนมากอะกินข้าวกินกล้วยหมกใส่ข้าวจั่งซี้นะคะแล้วก็กล้วยหมกใส่อันนู่นนี่นั่นหมกใส่ฟักทองฟักทองเนาะที่แม่นกเฮ็ดให้กินแต่กี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งอย่างค่ะหนึ่งสมุนไพรเดี๋ยวนะคะเนี่ยเดี๋ยวนกจะให้เบิ่งเนี่ยเห็นบ่เวลามันสินอนนอนนอนโตลักษณะจั่งซี้เดี๋ยวมันเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเวลาเขานอนโตแล้วเนี่ยถ้ากล้วยกับน้ำผึ้งถ้ากล้วยกับน้ำผึ้งเขากินกันน่ะ มันก็สิเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จริงๆว่าหั่นนกใส่แค่ขวดเดียวก็ได้เด้เนี่ยเนาะอืมนี่ค่ะแม่แม่เดี๋ยวนกจะให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ สุดยอดบ่มีหยังที่แบบว่าสิดีปานนี้แล้ว นี่ค่ะ ก็เอิ้นว่าดีต่อใจค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะจั่งใดคลิปนี้นกก็พามาเฮ็ดมาทำเด้อค่ะก็ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งแต่ว่านกสิบ่ใส่กล้วยอ่าเขาเอิ้นว่านกใส่กล้วยนพเก้าเด้อค่ะเนาะใส่กล้วยนพเก้ากล้วยนพเก้าเนี่ยคือว่า มันเพิ่นสิหอมนะคะหอมแบบหอมแบบหอมละมุนน่ะเนาะค่ะผู้ใดบ่เคยกินก็ลองไปหากินเบิ่งนะคะสิแซ่บนกยอมรับเลยว่าแซ่บอีหลีจั่งใดคลิปนี้นะคะนกก็อ่า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ นกก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นแรงใจด้วยค่ะ บ้านนกฝนตกด้วยค่ะ เขียด อึ่ง เยอะแยะมากมายค่ะ ฮ้องกันสนั่นหวั่นไหว อันนี้ก็น่าสิเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าเด้อค่ะเนาะ น่าสิเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าเด้อค่ะเนาะ ที่นกอัดคลิปอยู่ตอนนี้ น่าสิประมาณนั้นเด้อค่ะเนาะ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ยี่สิบสองนาฬิกา จ้า จะได้คลิปนี้นะคะ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เฮาก็อัดฝาเลยค่ะ คุณค่ะ เสียงฝนมาอีกแล้วค่ะ วือวือแล้วเรียบร้อย ฝนมาแล้วค่ะ ฝนมาแล้วเด้อค่ะ ฝนมาแล้ว